คุมมันได้นะคะแล้วก็ยังกันเหงื่อได้ด้วย ผิวเป็นสิวหรือว่าผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถใช้ได้เลย คือไม่อุดตันผิวแน่นอน การมีความมันการที่เรามีเหงื่อออกอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ทำให้เครื่องสำอางเนี่ยดูไหลเยิ้มไม่ได้ทำให้หน้าดูเยิ้มเลยนะคะ ช่วยลดรอยดำรอยแดงนะคะ ให้มีอาการจางลงด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็ยังช่วยลดโอกาสการเกิดสิวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง First Lazy นะคะ ก็วันนี้นะคะเรามาอยู่กันในช่วงรีวิวอะไรดีนะ ซึ่งสิ่งที่เราจะมารีวิวกันในคลิปนี้นะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกันแดดนะคะทุกคน ซึ่งเราได้ลองใช้มาแล้วก็คือชอบมากๆ และคิดว่าน่าจะตอบโจทย์กับสาวไทยหลายๆ คนเลยนะคะ คือจะเป็น MEE BE MILD SOLN SUN UV EXPERT SERUM SPF 50 PA บวกบวกบวกนะคะ ก็คือจะเป็นกันแดดจากแบรนด์มีนั่นเองนะคะทุกคนนี่หน้าตาแพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีความแบบเกาหลีเกาใจเลย ตัวนี้นะคะจะเป็นเซรั่มกันแดดนะคะ ให้ผิวที่ดูใสแล้วก็ยังคุมมันกันเหงื่อด้วย ที่เราบอกว่าน่าจะเหมาะกับผิวสาวไทยหลายๆคนเนี่ย เพราะว่าน้องสามารถคุมมันได้นะคะ แล้วก็ยังกันเหงื่อได้ด้วย อันนี้เป็นหนึ่งสิ่งที่ใช้แล้วชอบมากๆ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถทาได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายเลยนะคะ สามารถปกป้องผิวเนี่ยจากรังสี UVA1 UVA2 แล้วก็ UVB ด้วยนะคะ มี SPF อยู่ที่ 50 PA บวกบวกบวกนะคะ แล้วก็ตัวนี้ยังอ่อนโยนต่อผิวด้วยนะคะ คนที่ผิวเป็นสิวหรือว่าผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถใช้ได้เลย แล้วก็ตัวเนื้อของเขาเนี่ยจะมีความบางเบา มีความซึมไวไม่เหนียวเนอะหนะนะคะ ไม่เหนียวเนอะหนะคือไม่เหนียวเนอะหนะในขณะที่ทาแล้วก็ในระหว่างวันด้วย คือเราชอบตรงที่เวลาระหว่างวันมีเหงื่อออกอะทุกคน เขาไม่ทำให้หน้าของเราอะมันดูมันเยิ้ม ด้วยความที่มีความบางเบาเนี่ยก็คือไม่อุดตันผิวแน่นอน สามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งน้องยังช่วยลดรอยดำรอยแดงด้วยนะคะ ก็คือเป็นทั้งเซรั่มเป็นทั้งกันแดดบำรุงผิวไปในตัวเลยทุกคนสำหรับวิธีการใช้นะคะ ก็คือสามารถทาลงบนผิวหน้าแล้วก็ลำคอได้เลยนะคะ หรือว่าใครจะทาที่ผิวกายก็ได้นะคะ ทุกคนก็คือสามารถพกพาน้องไปได้ทุกที่เลยทุกคนพกพาสะดวกด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับตัวนี้เนี่ยสามารถทา2ข้อนิ้วได้เลยนะ น้องไม่ทำให้หน้าวอกหน้าลอยนะคะ ทุกคนแล้วก็เวลาทาเสร็จจะให้ผิวที่ดูใสขึ้นนะคะ ผิวจะมีความชุ่มชื้นเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ตัวเนื้อนะคะ เกลี่ยง่ายบางเบานะคะ ทุกคนใช้เวลาเกลี่ยไม่นานนะคะ น้องจะซึมเข้าสู่ผิวของเราเลย พอเกลี่ยเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะให้ผิวที่ดูมีความชุ่มชื้น ดูมีความที่ผิวดูใสดูสุขภาพดีนะคะ ทุกคนนี่เลยคือแบบงานผิวดีมาก นี่เนื้อของเขาจะเป็นสีขาวๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนมีความเกลี่ยง่าย บางเบาซึมเข้าสู่ผิวได้ดี ไม่มีความเหนียวเนอะหนะนะคะ พอเวลาทาไปแล้วเนี่ยจะให้ความที่ผิวดูใส มากยิ่งขึ้นด้วย ซึมเข้าสู่ผิวนะคะ แล้วพอเกลี่ยเสร็จเรียบร้อยนี่เห็นไหมคะ ผิวมีความชุ่มชื้นขึ้นมาแล้ว ไม่ทำให้ผิวมีความเหนียวเนอะหนะนะคะ นี่สามารถแต่งหน้าต่อแล้วเครื่องสำอางติดทนได้ดีด้วยสำหรับที่เราได้ใช้มานะคะ คือชอบมากอย่างที่บอกเลย แล้วก็รู้สึกว่าน้องตรงตามคำเคลมเลยนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ บางเบาทาง่ายเกลี่ยง่ายนะคะ ไม่เหนียวเนอะหนะอันนี้ก็คือจริงเลยนะคะ ทุกคนในความบางเบาของเขาอ่ะ อันนี้คือดีมาก เพราะว่าไม่ทำให้อุดตันผิวนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งกันแดดเป็นสิ่งที่ต้องทาทุกวันนะคะ คือทุกคนต้องทาทุกวันนะ เพราะว่ามันจะมีแสงต่างๆรังสี UV นะคะ หรือว่ามลพิษมลภาวะต่างๆ ที่จะมาทำลายผิวของเรานะคะ กันแดดก็คือเหมือนเป็นเกราะป้องกันผิวนะคะ ทุกคนต้องใช้ทุกวัน เป็นเนื้อบางเบาอะทุกคนมันจะสามารถลบทำความสะอาดได้ง่ายไม่อุดตันผิวนะคะ อันนี้ก็คือ ตอบโจทย์จริงๆสำหรับหลายๆคนนะคะ ที่อาจจะผิวแพ้ง่ายหรือว่าผิวเป็นสิวนะคะ ก็คือสามารถใช้ตัวนี้ได้เลย แล้วก็อย่างหนึ่งที่ชอบมากๆนะคะ ก็คือความคุมมันแล้วก็ความกันเหงื่อ คือความคุมมันของเขาเนี่ยก็หน้าก็ยังมีความมันนะคะ ทุกคนคือหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอก เพราะว่าเราอยู่ในประเทศที่มีอากาศร้อนมากๆนะคะ การมีความมันการที่เรามีเหงื่อออกอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ทำให้เครื่องสำอางเนี่ยดูไหลเยิ้มไม่ได้ทำให้หน้าดูเยิ้มเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเรารู้สึกว่าเครื่องสำอางติดทนมากยิ่งขึ้นนะคะ เครื่องสำอางคือเกาะติดกับผิวมากยิ่งขึ้น คือทำงานตั้งแต่เช้าจนเย็นนะทุกคน เครื่องสำอางก็ยังเกาะติดกับผิวได้ดีด้วย แล้วก็คือน้องตัวเนี้ยเขาจะช่วยลดรอยดำรอยแดงนะคะ ให้มีอาการจางลงด้วยนะคะ ทุกคน แล้วก็ยังช่วยลดโอกาสการเกิดสิวด้วยนะคะ หลังจากที่ได้อ่านสารสกัดของเขาคร่าวๆนะคะ ก็คือเขาจะเน้นสารสกัดที่มีความอ่อนโยนต่อผิวนะคะ ก็คือตอบโจทย์หลายๆคนทุกคนจริงๆอย่างที่บอกนะคะ ผิวแพ้ง่าย ผิวเป็นสิว หรือว่าอยากจะหากันแดดสักตัวนะคะ ที่ ให้ผิวดูใส ให้ผิวดูสุขภาพดีนะคะ คุมมันกันเหงื่ออะไรแบบนี้ ก็คืออยากให้ลองไปตามมาใช้ดูนะคะ ทุกคนคิดว่าทุกคนน่าจะชอบเหมือนกันเลยสำหรับน้องตัวนี้นะคะ สามารถหาซื้อกันได้ที่ใน Shopee เลยนะคะ Official ของเขานะคะ มี Cosmetic Official Store นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ ทุกคนตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ราคา 59 บาทเท่านั้นเลยนะคะ มาในปริมาณ 7 ml นะคะ ก็ลองไปเลือกดูกันได้นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะช่วยประกอบการตัดสินใจของทุกๆคนได้นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ใครที่อยากให้เราทำคลิปอะไร รีวิวอะไร แต่งหน้าลุคไหนก็มาคอมเมนต์กันไว้ได้เลย สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ